สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องเองครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องเองครับ นี่พี่น้องมาแล้วมาแล้วนี่คือรถมาส่งของนะครับ ที่เราได้ไปทำการซื้อนะครับ แม่หน่อยไปทำการซื้อไว้ จากตัวเมืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางวัลที่เราจะนำมาตักปลานะครับ พี่น้อง ส่วนตอนนี้ก็ นี่สุดยอดอุ้ยพ่อนนท์นี่เองอุ้ยแต่งตัวแมนสิไปเตะบอลครับพี่น้องแต่ว่าสิไปอาบน้ำครับ <laughs>
มีโอกาสดีอาบน้ำส่งท้ายปีเก่า
แมนครับ เป็นการอาบน้ำมนต์นะครับ นี่
ผ่าเส้นหนาครับ
สุดยอด
สวยดาวนี่หน่อยไม่หน่อยจัดมาผู้ละอีกรถหนึง
เด็กส่งของได้แล้วอีก
จำได้ว่าตั้งแต่มือเขาไปวัดลุงจะนี่มือ
นี่ ไอเหมาะครับมือนี้คือบ่าวอีสานกับพออาชิตะถือโอกาสอาบน้ำครับ <laughs> มื้อคืนก็อาบบ่ได้มื้อเช้าก็อาบบ่ได้ครับมื้อนี้ถือโอกาสอาบน้ำอยู่วัดครับ <laughs> มาเลยครับมาเลย หักเมิดครับหักเมิด มาส่งของครับ ของที่เราจะใช้ในการตักปลานะครับ วันที่ 12 มกราครับ มาร่วมสนุกกันไหนครับพี่น้องปลาซิวปลาสอยตัวละ20 บาทครับ
บางส่วนอยู่วัดอีกห้องหนึง
ตุ๊กตา เดี๋ยว อันนี้เต็มรถเลยนะ
นี่ครับ นี่เป็นแค่บางส่วนครับ เป็นทั้งของที่เฮาสิไปบริจาคนำนะครับ บริจาคผู้ป่วยติดเตียง ก็สิเป็นแพมเพิร์สครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นรางวัลนี่ตุ๊กตาบางส่วนนะครับ จาก FC น้องอุ๋งอิ๋งที่เพิ่นได้นำมามอบให้อุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องก็ได้ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับเพื่อที่จะนำมาเป็นรางวัลในการจับปลานะครับ ร่วมทำบุญกันนะครับ พี่น้อง โอ้ย นี่แหละคือการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ พี่น้องเอ้ย บุญมุนนี่บ่มีไผปั้นแจกครับ มันแหกแบ่งบ่ได้คือไม้ผ่ากลางครับพี่น้อง
เอาขึ้นศาลาเอาขึ้นศาลาอันนี้เต็มรถเลยนะ
มันมีห้องมันเป็นศาลาดีกว่าอย่าเพิ่ง
นี่ครับ ปลาซิวตัวหนึ่งก็สิได้ของอย่างหนึ่งนะครับ ปลาเข็งตัวหนึ่งก็สิได้ของอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าตักได้ปลาคอก็สิได้ของใหญ่แน่ครับ ถ้าตักได้ปลาสลามก็สิได้รางวัลใหญ่ครับพี่น้อง ตักได้ปลาซิวก็ได้รางวัลปกตินะครับ แต่ว่าได้ทุกรางวัลนะครับ ได้ทุกโต้ครับ ตอนนี้พระที่บ่าวโทนได้ลงคลิปไปคลิปที่แล้วนะครับสำหรับ เสือเหลียวหลังนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ พี่น้องเสือเหลียวหลังหมดแล้วนะครับ ส่วนมังกรก็เหลืออยู่บ่ถึง10เหรียญครับพี่น้องก็ เป็นศรัทธาของพ่อพ่อแม่ FC เนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นพระถือว่าปีลึกนะครับ ปี 2555 ครับ จัดสร้างแค่ รุ่นเดียวเลยครับพี่น้องพิธีกรรมเดียวนะครับ แล้วก็ หมดแล้วครับพี่น้องคือ ชุดสุดท้ายกองสุดท้ายที่บ่าวโทนได้มาบูชาจากพระอาจารย์บุญหนุนเพื่อที่สินำไปแบ่งให้กับพ่อพ่อแม่ FC เพื่อที่สิ ขยาย บารมีนะครับ นี่ครับ
โอ้หลายแล้ว หลายคนแล้ว
<laughs> คือการตักปลานี่เป็นกิจกรรมเสริมนะครับพี่น้องตอนแรกเฮาก็ว่าจะบ่มีกิจกรรมตักปลาดอกครับแต่พอดี น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมีไอ้
ด้วย ยังไม่ได้ถ่ายหน้าปก
มี
มาแม่ถ่ายหน้าปกกันแป๊บเดียว
มีไอ้
ลำเลียงสินค้า
ตุ๊กตาหลายนะครับเพิ่นก็เลย
ลำเลียงสินค้าเด้อค่ะ
คิดว่าการนำตุ๊กตามาเป็นรางวัลในการตักปลาเนี่ย
ของจับรางวัลค่ะ
น่าจะ เฮ็ดให้ได้บุญไปอีก แบบหนึ่งนะครับเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ FC ได้บุญนำกันนะครับ ก็เลยมีความคิดอยากสิสอยดาวหรือว่าตักปลาครับ แต่ว่าสิเอาแต่ตุ๊กตามาเป็นรางวัลมันกะคือกันกับแบบ มันจะ หน่อยเกินไปนะครับ ก็เลยได้นำ ของรางวัลต่างๆมาเพื่อที่สิเป็นรางวัลให้พ่อพ่อแม่ FC หลายๆท่านหลายๆคนได้ร่วมบุญกันนะครับ นี่ ตอนนี้บ่าวโทนกำลังไล่เช็ค สำหรับ FC ที่โอนเงินมาเพื่อที่สิจอง รุ่นนารายณ์ทรงครุฑนะครับ พี่น้อง แต่ว่าเนื่องจากเหรียญนารายณ์ทรงครุฑหมดครับ ก็เลยบ่ได้นะครับ ก็เลยพยายามติดต่อคนที่โอนเงินมาแล้วนะครับ ว่าจะเอาเหรียญรุ่นใดทดแทนบ่ แล้วก็สิได้จัดส่งให้ภายในมื้อนี้ครับ จัดส่งเคอรี่ให้ภายในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทักหาทางร้านรับส่งเพิ่นแล้วครับ แล้วก็สิไปแพ็คส่งให้นะครับ ภายในมื้อนี้ครับ ส่วนท่านใดที่ถ้ามันเหลือจั่งใดก็สิแจ้ง FC อีกเทื่อนึงครับ ว่าสิได้รุ่นใดแน่นะครับ ถ้าคือหมดก็คือหมดแล้วหมดเลยครับ บ่มีแล้วครับพี่น้อง และก็บ่มีการสร้างเพิ่มครับ แต่เป็นทางอาจารย์บุญหนุนเพิ่นสร้างครั้งต่อไปก็คือเป็นคนละรุ่นครับ อาจจะเป็นหลวงปู่ทวด หรือว่าอาจจะเป็นพระหลวงพ่อพุทธนิมิตรนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดบ้านหนองคูนะครับ ก็รอติดตามครับว่าจะสร้างเป็นพระรูปแบบใดนะครับ พี่น้อง ถ้ามีก็สิแจ้งให้พ่อๆแม่ FC ได้รับทราบครับว่าได้มีการสร้างพระเพื่อให้ประชาชนที่มีจิตศรัทธานะครับ ได้บูชาไปเป็นวัตถุมงคล ติดกระเป๋า ติดรถ ติดบ้านไว้นะครับ แต่ที่ยังเหลือก็คือผ้ายันต์ครับพี่น้อง ผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยังเหลือนะครับ มีให้บูชาครับ แล้วก็การบูชานี่ก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเงินบ่าวโทนก็สิเอามาร่วมในงานบุญนี่แหละครับ วันที่ 12 มกรานี่แหละครับ ผ้ายันต์ 50 บาทนะครับ ผ้ายันต์ ส่วนพระกะถ้าเบิ่งก่อนครับ ให้บ่าวโทนไล่เช็คก่อนเนาะว่ายังเหลือบ่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ทักบ่าวโทนมาแล้วบ่ทันได้ตอบก็หลายคนอยู่ครับ
มันมีประตูหลายประตู สามประตูค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจครับ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ